มาจ้ะมาพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกัน กินเตี๋ยว แต่เวลากินให้เบิ่งอีกแล้ว วุ้นเส้นจ้ะก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น ไก่ เนื้อบด เอามาปั้นเป็นลูกชิ้นจ้ะ แล้วก็ไข่ แล้วก็ซดน้ำ อู้ยคือมันแซ่บ อืม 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 ข้าวกับสาวเพิ่นเบิ่ง อืม เอ้า ผักนี่ก็อยากออกกล้อง อืม อืม แซ่บสุดยอด บ่มีร้านใดแซ่บเท่า ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวพอกินหรือต้มน้ำซุปพอกินโยนเส้นใส่ก๋วยเตี๋ยวแบบเร่งด่วนอืมสมัครแม่เฮ็ดทำท่าอะไรคือว่าเขาทำท่าเดี๋ยวนี้เขาแซ่บอิหยังวะอืมเขาบ่ได้ทำท่าเขาเฮ็ดเล่นซื่อๆอ้าเผ็ดอืมอืมแซ่บหลายอืมต้มก๋วยเตี๋ยวเส้นอืมปรุงให้เผ็ดหน่อยที่สุดอย่าเพิ่งมาขี้มูกน้ำแลตอนนี้เด้ออืมแเฮ้ย กินแบบซีซาดซีซาดนี่เลยล่ะ มันจังแซ่บ พะโล้หลาย พะโล้พะโล้ ดีใส่ตาคนพะโล้ซะเนาะ ขี้หมูกเห็นบ่ขี้มูกก็เล่มเละออกล่ะ ขี้มูกเล็มเล พี่ก็จะฮัก จะฮัก อืม อืม อ่า อ้าวกินไปกินมาก็ลิปสติกเลื่อยออกเลื่อยออก ก็เหลือตั้งแต่สิก็เหลือตั้งแต่ปากดำปี๋ๆบัด กะซ่าง อืม อืม อย่าสมัครเด้อ อ่าอย่าสมัครเด้อลูกเด้อ ก่อนค่ำก่อนขี้แกน อืม อ่า ฮ่า อืม อืม เผ็ดทำให้พอทน ใส่เป็นกำเป็นกำแล้วโอ้ย ขอแพ้ยอมแพ้ อืม อันซ้อนผู้กินเผ็ดได้เนาะ ก็จื่อได้แต่น้อยๆ พ่อเพิ่นตำบักหุ่ง เวลาเพิ่นสิให้ลูกกินมันก็ดูดเอาดูดดูดความเผ็ดมันออก อืมแล้วก็คาย คายใส่พาข้าวคายใส่ เป็นยางย้วยย้วยลูกก็แซ่บแซ่บ ตำเผ็ดๆเนาะ เออ มาป้อนเขาลูก ให้ลูกกินตำบักหุ่ง ลูกเผ็ด พ่อก็ดูดให้ ดูดแล้วก็คายใส่อืมดูดแล้วก็คายใส่จาน อืมลูกก็กินที่ว่าที่นี่เป็นยางย้วยย้วยอยู่ อืม แซ่บ ให้กลับไปกินตอนนี้ติ แล้วพอ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องจ้า สุดจะทนแล้ว อ่า กินไปบ่บ่ได้ต่อแล้ว กินบ่ไหวแล้วเผ็ด ไปกันจ้า